พี่ พี่เร็ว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 อู้อู้
อุ้ยนั่งนั่งเร็ว
หนักว่าซั่นจ้า
ของธรรมโฆษกเนาะ ที่เพิ่นภาวนาตนไว้ว่าจะเกิดเป็นเฮาที่เกิดเป็นเฮาเนาะเรื่องสัตว์โลกเรื่องพระพุทธศาสนา จะสมความตั้งใจ ปรารถนา
ตุ้มแพรวพาเพลิน สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าๆกับบรรยากาศเย็นๆ
สวัสดีครับ
มื้อเช้านี้ฝนตกจ้า หว่างค่อนสิแจ้ง ตีสามตีสี่ตกแรงเติบจ้า น้ำขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ปลาเป็นตาแล่นดี เป็นตาได้ลุ้น พี่ตุ้มกำลังแต่งเบ็ด แต่งหม้องใดพี่
มัดไหมครับ หม้องกิ๊บก่อนที่ใส่ตะกร้อนี่เราต้องมัดใหม่ตลอดเพื่อบ่ให้เชือกมันมุ่ยหรือว่ามันตึงเกินไป เวลาถูกตัวใหญ่ใหญ่มันอาจสิหลุดหรือว่าขาดได้ครับ เราต้องมัดใหม่ตลอดเลย ก่อนจะตกแต่ละมื้อนะ
แต่งให้มั่นคงทุกหลัง เบ็ดเรามีสี่หลังคือเก่าจ้า มื้อนี้บ่มีแดดเลย บรรยากาศเย็นสดชื่นดีหลาย
มื้อเช้าหนาวเนาะ
หนาว
<laughs> บ่เป็นหยังครับ ลุย <laughs> จั่งซี้ล่ะจั่งเป็นตาอยู่ <laughs> อากาศหนาวนี่
อืม <laughs>
<laughs>
ลุ้นเบิ่งไปนำกันจ้า ปลาจะลากเบ็ดเราบ่ คันที่สองจ้า คันฟ้าปลายเบ็ดยวบแล้ว
ปลาใหญ่บ่ คือขึ้นปลาใหญ่ไป
อู้ อู้อู้อู้
ปลาใหญ่อยู่นี่
ฟังเสียงลอกจ้า
ใหญ่ๆน้องเพียว
อู้พี่ตุ้มว่าใหญ่อู้เบิ่งปลายเบ็ดจ้า
ใหญ่อยู่
มาแล้วมาแล้ว
หนักหัวนวลจันทร์นี่นี่นั่น
อืมหนักหัวว่าซั่นจ้า
มาไปสอบเลยครับ มาไปสอบเลย
มาแต่เช้าเลยจ้า มาแล้วมาแล้ว นวลจันทร์อีหลีจ้า อือใส่เครื่องโหล มามามาเขาตักได้บ่ <laughs>
โอ้ยผมเรียกแหกมันเลยครับ
แต้มแรกแหกหมานจ้า ได้ลงกระชังแล้ว
เช้านี้
มาแต่เช้าเลย นวลจันทร์น้อย เอาลูกมาอ้อยก่อนจ้า
อืมเอาลุงมาเบิ่งชิมก่อนว่าเหยื่อแซ่บบ่
อืม
วันนี้
เหยื่อแซ่บเพิ่นก็สิเอิ้นพ่อเอิ้นแม่มากินดอก
อืมไปเอิ้นจั่งใดล่ะฮะ
อืม <laughs>
เดี๋ยวเราเอาไว้ในกระชังเขาก็เอิ้นได้คือกัน
อืม
หมันๆครับ
อืมมันมานจ้า มาแต่เช้าเลย เพิ่งตีเหยื่อลงไป แต้มแรกแหกหมานโตใหญ่โตงามจ้า ใส่เครื่องโล
ตีลงมาครับ
คันฟ้าเอาอีกแล้วจ้า อู้ปลายเบ็ด กระดิ่งดังแล้วจ้า ปลายเบ็ดยวบแฮงอยู่ อืม อยู่จ้าอยู่ บ่รู้ว่าไซส์จะขนาดใด
มัน
อ๋อพี่ตุ้มว่ากะมังว่าซั่นจ้า
แม่นบ่ล่ะ
แม่นบ่
เพี้ยน
ปลาตะเพียน
เออ
อืมตะเพียนน้อยจ้าบ่แม่นกะมัง โอ้ไซส์งามอยู่
มาอีกครับ ป่วยสาได้ปีหนึ่งสองปีนี่ซ้ำนี่
อืม มาเรื่อยๆจ้า อืม อืมคันฟ้าจ้า
มีปลาหน่อยนี่
หรือว่าอยู่เบ็ดแล้ว
ย่านปลาหน่อย ปลานี้มันต้องต่อเนื่องเลย
อืม อยู่บ่ อยู่จ้า กินแต่คันเดียว คันฟ้า กะมังจ้ารอบนี้ โอ้ไซส์งาม ส่ำปลาตะเพียนเมื่อกี้เลย
เรื่อยๆครับเรื่อยๆใช้เวลาบ่ทันได้พอครึ่งชั่วโมงเลย
เหมาสามแต้มแล้ว คันฟ้า พี่พี่พี่แดงน้อย แดงน้อย ปลายเบ็ดติงแล้ว หนักบ่
นี่ยังไงพี่
เป็นหนักๆอยู่ว่าซั่นจ้า
นะ
ปลาหยังน้อ
น่าจะเป็นกระมัง
ปลากะมังน่าจะไซส์ใหญ่ไซส์งาม แล่นจวดๆ อืม โอ้ไซส์งามอยู่จ้า ใหญ่กว่าเมื่อกี้นี่ น่าจะหนักเพราะว่าดวงหนึ่งเกาะหลัง
งานนี้เนี่ย
ดวงหนึ่งเกาะปาก
มันต้านมาบ่
แม่น <laughs> แดงน้อย
<laughs>
แดงน้อย อืม
นี่ดังนะพี่น้องเที่ยว
อู้
นักนักนักนะ
แดงน้อยหนักว่าซั่นจ้า
ยังไงล่ะนี่
อืม ปลาหยังน้อ
โอ้ช่วยพี่
อื้อ โอ้ พันกันมุ่นเบิดเลย
ขอทองมา
กอท้อง ปลาน้อยจ้า ปลากะมังน้อย
น้ำแห้งครับเบ็ดไปพันกันมั่วซั่วเลย
คันแรกจ้า คันแรก คันแรก อู้อู้กระดิ่งบ่ดังจ้า อยู่บ่ปลายเบ็ดติงอยู่เด้ อยู่จ้า น่าจะเป็นปลาน้อย ปลากะมังบ่ ลักษณะแบบนี้
บ่กำมังกับตะเพียนล่ะ
แม่น อืม คือแล่นแรงแท้เนาะกะมังจ้า
มา
โอ้ ไซส์งามเลยตัวนี้
ใหญ่เลยครับ
ตัวใหญ่เลย ว่าอยู่คือแล่นแรงแท้ หืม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 พี่เร็ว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 อืมเป็นหนักๆจ้า
มาเที่ยงไหนก็ยันหลุด
อยู่อยู่จ้าอู้ก็ดึงดีแท้โอ้ตะเพียนน้อยจ้า
โอ้โหตุกเลยครับปลาตะเพียน
เนาะ
เป็นตลาดดีเว้ย
<laughs> ปลาตะเพียนมีตัวอ้วน หืมหืมหืมพี่แดงน้อย แดงน้อย แดงน้อย คันสุดท้ายจ้า อยู่จ้าอยู่ บ่กำมังกะตะเพียน ปลากะมังจ้า มีแต่ใส่ประมาณส่ำนี้ ใส่ใหญ่เห็นตัวเดียวจ้า ปลากะมัง อืมพี่แดง แดง แดง อู้สายย้อนแล้ว อืม
หนักๆอยู่เด้
เป็นหนักๆว่าซั่นจ้า
หนักๆจากกระมังไง
เอาขึ้นมาเบิ่งว่าปลาอีหยังแท้อืมของแล้ว ออกไป ออกแล้ว ออกแล้ว
ลักษณะนี้นะที่เป็นเพี้ยน
ตะเพียนใหญ่บ่
เพี้ยนนี้
โอ้ตะเพียนใหญ่จ้า
ที่ผมมา
อู้
มันจะคือตะเพียนหย่อนเอียงมันส่ายหัวนะครับดึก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 มา
หมานหมานหมาน
ตะเพียน
ตัวงามแฮง
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
เนาะใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆจ้าปลาเฮาอืมอืมแดงน้อยเอาอีกแล้วพี่ฮึฮึเพิ่งตีลงไปอืมเอาปลาตะเพียนขึ้นมาวังใดนี่ ตีลงไปบ้านโดนๆจ้า มาอีกแล้ว
อันเดียวเลยเพี้ยนอยู่นี่
แดงทำงานแล้ว โอ้ ปลากระมังจ้า ใส่สวยเลย โอ้
เรื่อยๆครับ ตีปุ๊บ กินปั๊บ
อืม แต่ว่าเหยื่อเราละลายไวเนาะ
อ๋อ เฮาปั่นมาปลามันฟาดถึกนะ
อ๋อ
มันก็แตกออก
เออ
ปู อยู่ในกอหญ้าทางหน้าพู้นครับ เป็นตาสะโดหลาย แต่ว่าก็ดีคือกันล่ะครับ หม้องอยู่หม้องอาศัยของปลา คันมันแปลนหลาย บ่ว่าพื้นที่ใดใดบ่มีปลาดอกครับ หม้องอยู่อาศัยมันบ่มี หม้องจะหลบจะลี้ก็บ่มี คิดฮอดสมัยแต่กี้มีพุ่มเบญ มีกอไผ่เฟียลงไปนำห้วยนำหนอง ปลาหลายหลายครับ ตั้งแต่รัฐบาลมีโครงการมาลอกห้วย หายากเลยบัดนี้ เห็นไหมครับ ปลานกเขาครับ โตส่ำปลาตะเพียนนั่นแหละครับ แต่ว่าปลานกเขาก้างมันหลายเนาะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อย คันแม่นไซส์ส่ำฝ่ามือนี่ผมจะเอาอยู่ ปล่อยเลยครับ ตะเพียนหางแดงไงครับ อ้วนตุ๊บ ปลานี่ไปปิ้งแซ่บๆ นี่ครับ โอ้ พี่น้องมึง
แพรวบ่อยู่แป๊บเดียว พี่ได้ขึ้นมาจักโตบ่
ได้หลายอยู่
โอ้ จักโตหลายอะ
สองสามตัวสี่ตัว
โอ้ ไปแป๊บเดียว ได้ปลาขึ้นมาสี่โตจ้ะ บ่ธรรมดา พี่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 แดงน้อย เร็ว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 อยู่จ้ะอยู่ บ่หนักปานใด อืมแต่ว่าดึงเบ็ด ปลาตะเพียนน้อยจ้า
สะบัดหัวดึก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 นี่แม่นเลย
<laughs> บ่ปลาพรมกับปลาตะเพียนติคันสะบัดหัวแรง อืมพี่ พี่เร็ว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 โอ้โอ้เบ็ดหัวสักเลยจ้า แบบว่าบ่มีกระดิ่งดัง
ไหวตั้งโตเลยกระดิ่งบ่ดังเลยครับ
เนาะกระดิ่งบ่ดังปลายเบ็ดบ่ยวบจ้า
อุดออกเลยเอาแดงน้อยมัน
กดวูบเที่ยเดียวเลย ลุ้นจ้าสิใหญ่ส่ำใด แดงน้อยจนว่าลอย มาแล้วจ้ามาแล้ว เขาฟังดีๆงามๆเด้อ
ไปอยู่ไหนฉันเห็นไปอยู่
อืม ปลาอิหยังน้อบ่ทันได้เห็นโตเลยจ้า
นี่นี่
อู้
อุ้ยอุ้ยไปไปไปซ้ำ
อู้ ปลาอีก่ำป๊าดปลาอีก่ำใหญ่มาแล้วจ้า
ตีสามตัวเล่นนะเพื่อน
อู้อู้อู้ได้บ่พี่ ได้ อืมปลาอีก่ำใหญ่จ้า มาแล้ว
เบ็ดที่สามตัวเลยครับ ของนี้ตัวยังยังปวดอ๋อ
จั่งปลดเอาบ่เป็นหยังว่าแต่เราได้ปลา
เบ็ดก็สามตัวเลยซอยเหลือกันดีจะได้
อู้ดีนะเบ็ดบ่ตกน้ำ
เนี่ยนะครับกินเลือกกระดอ
เบ็ดจนว่าลอย
เปิดหน้าลอกไว้ดิ
ปลาอีก่ำตัวใหญ่แรงจ้า
ไปกำป่าพุ่มป่านุ่นจันนี่กินแห้งครับ ใส่ประมาณเจ็ดแปดขีดบ่ฮอดโลหรอกครับเพิ่น
บ่ฮอดโล
เอามันมัน
มันมานจ้า มาแล้ว เราบ่เห็นโดนแล้วเนาะปลาอีก่ำนี่
เออ แม่น
เพิ่งจะมาเห็นจ้า
ลากออกเลยบ่ได้ตั้งตัวเลย
เนาะ แพรวก็แนมเบิ่งอยู่เดะปลายเบ็ดก็บ่ยวบ ได้ยินแต่เสียงกระดิ่งดังเบ็ดลอยหันไปเบิ่ง ไคแน่จ้า เบ็ดบ่ตกน้ำ อู้ อู้
อุ้ยนั่งนั่งเงี้ยว
หนักว่าซั่นจ้า เพิ่งปั่นคันที่สามขึ้นมา ว่าจิตีเหยื่อลงไป
ไปยังยังอยู่ที่นี่
คันที่สองกินจ้า ยั่วบักแฮงเลย
ไอ้จำอีกบ่
แม่นบ่
กูบอกพวกเขาพุ่ม
ปลาพรม โอ้ ปลาพรมใส่งามอยู่จ้า
เศร้า
บ่น้อยบ่น้อย
เศร้าปล่อยไปสองตัวแล้วครับ
อืม
ใส่หน่อยกว่านี้
โอ
แต่ว่าใส่นี่เอาอยู่
้ ใส่นี่เอาอยู่จ้า
ใส่นี่เอาอยู่
ใส่นี่ใหญ่ใส่นี่งาม
มาจากไหนนี่
อันใด
สิว
อ๋อ ระวังเด้อ
เย็นเย็นเย็น
อือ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 โดดเข้าคือเก่า <laughs>
ใส่นี่เอาอยู่ครับเขาเขาปล่อยปล่อยไปสองตัวแล้ว
อ่า ใส่นี่งามอยู่จ้า คันน้อยๆส่ำสองนิ้วนี่ก็จะปล่อยคืน ให้เขาใหญ่ คันนั้นเหยื่อจมดิน <laughs>
กำลังว่าสิตีเบ็ด
กำลังว่าสิตีเหยื่อ อ้วน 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 แดงน้อยจ้า หืม กระดิ่งบ่ค่อยดังเลยจ้า หืม คือแล่นมาไวแท้
เนาะ
กะมังน้อย โอ้ ใส่งามจ้า มาเรื่อยๆ ปั้นเหยื่อบ่ทันได้แล้วเลย <laughs> หืม หืม คันแรก อยู่บ่ อยู่จ้า โอ้แล่นมาอย่างไวเลย พู้นน่ะพู้นน่ะ
นี่เรื่องนี้ชอบ
โอ้
นี่ใส่
ปลาพรมจ้า แล่นจวดจวดจวดมาเลย ใส่งามอยู่ เอาจ้าเอา
ใส่นี่เขาดีเลย
อืม
นี่ฝ่ามือเนาะ
ปลาพรมน้อย
เราใส่โล่มาให้เห็นอยู่
ใส่โลหยัง ใส่นี่ก็งามอยู่ ดึงเบ็ด ดึงเบ็ดม่วนขนาดเลยจ้ะปลาพรมนี่ ปลาเริ่มเงียบแล้วเนาะจ้า ว่าจะพอส่ำนี้ เราก็ได้พออยู่พอกินอยู่จ้า มื้อหน้าจั่งว่ากันใหม่ เบิ่งปลารวมนำกันจ้า ปลารวมมื้อนี้ อืม อื
โอ้ มันมันมัน
ม
หลายแต้มเนี่ย
หมานอยู่จ้า มีแต่ตัวงามงาม
นี่นะ
ปลาพรมก็ตัวงามตัวใหญ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
ปลานวลจันทร์
สิบเจ็ดตัวเนาะ
สิบเจ็ดตัว
คักคักเฮ็ดเมนูกินครับ
ใหญ่ ใหญ่สุดมื้อนี้ก็ปลาอีก่ำจ้า
แม่น
โอ้ มื้อนี้ก็หมานก็ม่วนอยู่จ้า
<laughs> คักคัก
กลับบ้านไปเฮ็ดเมนูกินแซ่บแซ่บจ้า พ้อกันอยู่บ้าน
ปลาอีกำเฮาครับ มันมัน เดี๋ยวหัวจ่องแล้วน้องแพ้วได้
เอาเลย
เนื้อปลาเดี๋ยวเราเอาไปทำน้ำยาครับ
ตำเสร็จแล้วใส่เครื่องลงไปเลยจ้า เครื่องก็แหลกแหน่บ่แหลกแหน่ <laughs>
คนๆไปเลยครับ ปลาตัวหนึ่งใส่โลเนาะ โมเมนต์น้อยๆเด้นี่
แม่น ใส่เบิดเลย
แขนอันตัน
<laughs>
ใส่ตีนไก่พร้อมครับ เน้นๆเลย คือบ่มีเลือดเนาะมื้อนี้
บ่
บ่มักติ
มักอยู่แต่ว่าบ่ใส่
อืม
เน้นตีน
<laughs>
<laughs>
มันเสียงหัวเราะเพิ่น อือ มื้ออื่นเช้าก็บ่เบิด
เบิด
<laughs> หลายแรงครับ ได้สองมื้อน้ำยา เราเฮ็ดแล้วเราก็เฮ็ดให้มันคุ้มๆไปเลย จั่งบ่ได้เฮ็ดดู๋
อืม
กินได้ยาวๆไปเลย ผักเราครับ ถั่ว ผักคันจองบ่น้องแพรว
แม่น กั้นจองลวก
นี่ อันนี้คือที่เด็ด
หัวปลี
เออ หัวปลี สมัยแต่กี้บ่มีผักหมู่นี้หรอกครับ มีแต่หัวปลีนี่แหละ โอ้ แนวแซ่บเลย กินกับข้าวปุ้นนี่ เข้ากันปานหยัง
ปีหนึ่งมีเที่ยหนึ่งบ่ฮึ จั่งเอิ้นหัวปลี
แม่น
<laughs>
<laughs> มาครับมากินข้าวแลงนำกัน แซ่บๆครับมื้อนี้ จานใหญ่ๆไปเลย
มาจ้า กินขนมเส้นน้ำยานำกันจ้า หรือว่าข้าวปุ้น
<laughs> จานหนักๆ หัวปี ท้ายปี
<laughs>
<laughs>
หัวปีท้ายปี
อืม ถั่วเข้าไปครับ แต่ว่าผักคันจองคันเราลวกแล้วมันจะออกหวานๆเนาะน้องแพรวเนาะ
อืม
เข้ากันกับข้าวปุ้นดีดีครับ นี่ครับ จานใหญ่ๆพูนไปเลย นี่ เมนูที่ว่าต้องใส่สองมือกิน จึงจะแซ่บ
<laughs>
<laughs> มันต้องสีกเนื้อสีกข้าวปุ้นเนาะ เนาะ ซดน้ำก่อนครับ พี่น้อง อืม นัวบ่น้องแพรว
แซ่บ
อืม อืม แซ่บแซ่บ เบิ้ลแน่นอนเบิ่งทรงแล้ว <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวจะพาเฮ็ดน้ำยาไทยจักมื้ออยู่ดอก ให้น้องแพรวเฮ็ดสู่กิน เราบ่ทันได้เฮ็ดน้ำยาไทยจักเที่ยเนาะน้องแพรวเนาะ
แม่น เพราะว่าบ่มัก <laughs>
<laughs> เพิ่นมักลาวเพิ่นก็เลยเฮ็ดแต่ลาวไปเลย <laughs> อืม มันต้องมีสองอย่างบัดทีนี้ <laughs> ไทยหนึ่งลาวหนึ่ง อืม แต่ว่าน้ำยาไทยผมก็มักกินอยู่แล้วครับ
เราบ่มัก เราบ่มักกะทิ <laughs>
<laughs> อืม คักคักคัก มื้อนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปกับบรรยากาศกินข้าวเช่นเคยนี่แหละครับ ตุ้มกับน้องแพรวก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจมาอยู่สม่ำเสมอครับ ตุ้มกับน้องแพรวก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า